คืออันเนี้ยเป็นพระพุทธรูป
ครับ
สมัยอยุธยาที่พิเศษเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีภาษาจีนอยู่
ครับ
ไม่ค่อยเคยเห็นกัน
ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
ไม่เคยเห็นกันเลยดีกว่าถ้าเป็นภาษาพระเขาต้องเรียกว่านิรมานกายตั้งมาเกิดมาแล้วก็คือเป็นหลวงพ่อองค์นี้เลยหลวงพ่อโตซำปอกงเนี่ยในประเทศไทยมีกี่องค์คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสี่ร้อยสิบเจ็ดปีแต่อันนี้
อืม ก็คือในตัวมันอ่า ครับ สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยายี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีพระนี้คนบอกแท้แน่นอนไม่มีใครบอกพระองค์นี้เก๊
ครับ
เนื้อโลหะเนี่ยเป็นเป็นพระ สมัยอยุธยาทีนี้เกี่ยวพันกับวัดพนัญเชิงยังไงซำปอกงคือใครชื่อเจิ้งเหอและเจิ้งเหอเกี่ยวพันยังไงกับซำปอกงเออ
อ่าถ้าอย่างนั้นซัมปกงนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงย้อนไปจะหกร้อยปี
อ่านายกครับน้ำชาก่อนน้ำชาครับ
โอ้โหนะชานะไม่ได้ไม่ได้ถวายพระนะ
อ่าเราเราพอแล้ว อืมหอมดี แต่เช้าเลยชาร้อนๆนะ
ชาดียาฉุนเจ้าคุณชอบ
อ่า <laughs>
ถ้าอยู่ที่วัดก็เป็นอย่างนี้ก็เรียก
ต้องเป็นอย่างนี้อ๋อ
ชาดียาฉุนเจ้าคุณชอบเพราะฉะนั้นที่กุฏิพระโบราณเนี่ยเขาจะมีชาน้ำชา
ยาฉุนเจ้าคุณชอบ ครับ ครับ
ยาฉุนก็คือทั้งยาสูบยาเส้นยานัด
อ่ายามวนยานัดอะไรพวกนี้
ยานัดชาดียาฉุนเจ้าคุณชอบเนนชง
เจ้าคุณชอบ ครับ อืม
ใช่ได้ใช่ได้
ครับผม
อืมซาเบเบ
เอ๊ะนายกครับเห็นพระที่ตั้งอยู่เนี่ยครับ
ครับ
อันนี้คือพระอะไรยังไงนะครับพระนายก
คืออันเนี้ยเป็นพระพุทธรูป
ครับ
สมัยอยุธยานะครับสมัยอยุธยาแต่ว่าที่พิเศษเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีภาษาจีนอยู่
อืม ครับ
ที่หน้าอก
ใช่ครับเออกำลังจะถาม
ซึ่งอันเนี้ยผมผมเชื่อว่า ไม่ค่อยเคยเห็นกัน
ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
ไม่เคยเห็นกันเลยดีกว่าอ่าก็เป็นน่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เดียว
อื ม ครับ
นะในประเทศไทยที่มีภาษาจีนอยู่ที่หน้าอก
อืม
เออเขาเขียนว่ายังไงอ่าทุกคนอยากรู้แน่คุณจีอ่านว่าเอ่ออ่านว่าซัมปอกง
ฮะ ครับ
ฮวยกิมซิง นะอันนี้คือแต้จิ๋วแต้จิ๋วอ่านอย่างนี้ซัมปอกงฮวยกิมซิง
อ่า ฮะ
นะคนไทยเนี่ยเชื้อสายจีนนะครับมันมีจีนกลางกับจีนแต้จิ๋ว
ครับ ฮะ
จีนแต้จิ๋วคือจีนตอนใต้เขาอ่านสำเนียงภาษาหนึ่ง
อืม
นะพวกเยาวราชพวกเราเนี่ยในคนไทยก็เรียกจีนแต้จิ๋ว
ครับ
อพยพมาอะไรมาแต่ถ้าจีนกลางเขาจะอ่านว่า
ครับ
ซันเป่ากงหัวจินเซิน
เพียงได้ออกเสียงต่างกันนิดนึง
จากฮวยฮวยกิมซิงเป็นหัว
ฮะเป็นหัวอ๋อครับ
จินเซินใช่ไหม
อืม
แต่คำว่าจินเนี่ย กับกิมเห็นไหมคนละภาษาเลยนะคนละสำเนียงเลย
ครับ แต่เขียนตัวเดียวกัน
แต่เขียนตัวเดียวกันความหมายเดียวกันแปลว่าอะไรซัมปอกงนี่คือชัดเจนเราเคยชุนคือซัมปอกง
อ๋อครับ ครับ อ่า
หัวจินเซินฮวยกิมซิงหมายถึงว่าเป็นร่างทองหรือร่างจำลองของซัมปอกง
อืม
เออหรือว่าถ้าเป็นภาษาพระเขาต้องเรียกว่านิรมานกาย
อ๋อ
นิรมานกายของ ซัมปอกงเพราะซัมปอกงคือชื่อ
ครับ
อันนี้คือชื่อก่อนชื่อแท้เรียกชื่อแท้
ครับ ฮะ
นะนั่นนี่คือองค์จำลองหรือนิรมานกายของ ซำปอกงแสดงว่าพระพุทธรูปองค์นี้
อืม
มีชื่อชัดเจน
ครับ
ว่าหลวงพ่อซำปอกง
ซัมปอกงแล้วซัมปอกงมาจากไหนถึงได้เอามาตั้งไว้เอามาทำเป็นชื่อ
อ่า มันมันอย่างนี้ก่อนต้องต้องเล่านะ
ครับ
<coughs> คือคืออย่างนี้ คำว่าพระพุทธรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเยอะเลยพระพุทธรูปเยอะเลยแต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ
ฮะ
อ่ะใช่ไหมเห็นพระหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ถ้าหลวงพ่อโสธรเราก็ไม่ได้มีชื่อหลวงพ่อโสธรว่าชินราชก็เราก็มาตั้งกันทีหลัง
ครับ ครับอ่า ไม่เคยมีพระองค์ไหนมี
ว่าไม่มีไม่มีอันนี้ชื่อชัดเจนเลยคือหลวงพ่ออะไรนี่อย่างเงี้ยชัด
มีชื่อถึงมาอ๋อ ครับครับ
นะฮะ ไม่ได้มาจารึกที่หลังหรือเขียนที่หลังหล่อมาในตัว
อืมอันนี้รอมาก็คือในตัวมาอ่า
ตั้งมาเกิดมาแล้วก็คือเป็นหลวงพ่อองค์นี้เลยนี่หลวงพ่อซำปอกง
ครับ ซัมปอกงเลย
อ่าทีนี้ซำปอกงเราก็คุ้นชินชื่อกับหลวงพ่อโต
วัดพนัญเชิงนะ
ซำปอกงวัดพนัญเชิง
อ่า
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผม
นะแต่ทีนี้ เรามาไล่กันก่อนหลวงพ่อโตซำปอกงเนี่ยในประเทศไทยมีกี่องค์ มีทั้งหมดสี่องค์ด้วยกัน
อืม ครับอยู่ที่ไหนบ้าง
องค์ที่หนึ่งเนี่ยวัดพนัญเชิง
ครับ
สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหกปี
อืม ครับ
ถูกไหมนี่ประวัติชัดเจนมากบันทึกชัดเจนมาก
อ่าประวัติชัดเจน ครับ
คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสี่ร้อยสิบเจ็ดปีแต่อันนี้ก่อนบวกไปยี่สิบหกปี
ครับ สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยายี่สิบหกปีอ๋อซัมปอกงอยุธยาเนาะ
ยี่สิบหกปีประวัติชัดเจน อ่านั่นนั่นคือวัดพนัญเชิง
ครับ
องค์ที่สองนะครับที่วัดกัลยาณมิตร
ครับ อยู่ที่
กรุงเทพฝั่งธนหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรสร้างในสมัยรัชกาลที่สามเรียกว่าซัมปอกงเหมือนกัน
กรุงเทพนะ อ๋อ ซัมปอกงเหมือนกัน
อ่าใช่
อ๋อครับ
ซัมปอกงองค์ที่สาม
ครับ
นะครับ ออยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ววัดอุภัยพาติการามนะครับ
ครับ
หลวงพ่อโตซัมปอกงสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อนี่ครับลงมา
อ่าเห็นไหมอ่าผมรู้องค์องค์องค์ที่สามองค์ที่สี่คือองค์นี้
อ่ะ ครับ อ่าองค์ที่สี่อ๋อองค์นี้องค์นี้เป็นองค์น้องเลย
<laughs> อ่า อ่าอันนี้คือองค์องค์น้องสุดท้องที่ที่อาจจะเพิ่งค้นพบแล้วองค์องค์เล็กกว่าแต่ชื่อชัดเจนว่าซัมปอกง
ครับ อื
เออแต่องค์เนี้ยก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็ก
ม ครับ
และมีความเก่าแก่
ครับ
ก่อนรัตนโกสินทร์อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ครับ
นะครับก็ยุคถ้าเทียบ ในรัชสมัยเนี่ยนะครับถ้าดูจากศิลปะนะพระเนี่ยเป็นศิลปะอยุธยา
ครับ
ยุคต้น
อืม
ยุคต้นเนี่ยดูยังไงเขาพระพักใบหน้าของท่านเนี่ยจะออกดูดุดันเหลี่ยมหน่อยเหมือนเหลี่ยมใหญ่
ครับ
นะถ้าอยุธยาในท้ายก็ผลประตูหน้าเรียวหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
นะแล้วก็ ลักษณะพระเนี่ยก็จะติดคล้ายๆอู่ทองนิดๆพระอู่ทองอายุต้นอยุธยาที่
อืม ครับ
ดูหน้าตาดุดันถมึงทึงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ลักษณะของดินที่ดินที่อยู่ใต้ฐานเนี่ย ถ้าดินอยุธยานะตอนต้น จะเป็นออกดินแกลบเหมือนก็ติดพระเป็นทาง
อืม
ตระกูลอู่ทองพระอะไรยุคสมัย
ก็คือเป็นดินพื้นถิ่น
ลึกๆอ่าเป็นเป็นดินเชิงช่างช่างช่างยุคนั้นใช้ใช้ดินแบบนี้
อ๋อเป็นดินช่าง ใช้ดินแบบนี้อ๋อ
ช่างรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นดินอีกอย่างหนึ่งดินเนี่ยมันจะบอกยุคสมัยของช่าง
อืม
นะอันนี้เราหมายถึงบอกเอ้ยเป็นยุคอยุธยาตอนต้นอ่าอันนี้เนี่ยบอกได้ แล้วก็ลักษณะที่พระหล่อเนี่ยก็เป็นลักษณะของของช่างจีนหล่อ
อืม
ไม่ใช่ช่างคนไทย
ครับ
เพราะว่ามันมีชื่อภาษาจีนอยู่นี้คนคนคนปั้นคนอะไรอยู่ตรงข้างๆเนี่ยนะ
อ๋อ นี่เนี่ยนะมีชื่อเขาระบุชื่อไว้เลยนะครับก็คือเป็นช่างจีนแน่นอน
เออชื่อ ใช่ มีชื่อแท้ ใช่ใช่
อืม
แล้วเทคนิคการหล่อองค์เนี้ยนะฮะก็เป็นเทคนิคแบบหล่อแบบจีน
ครับ
นะคือการเข้าชนวนเข้าเดือยต่างๆเข้าเดือยกลางแล้วแยกออกแล้วก็การเข้าพิมพ์เนี่ยนะฮะเทชิ้นเดียวอันนี้คือก็มีเส้นเส้นกั้นพิมพ์ยังปรากฏให้เห็นอยู่
อืม อ๋ออันนี้เนาะ
นะเป็นเส้นลายๆยาวๆอะไรเงี้ยนะใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แต่งออกหมด
อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นบล็อกบล็อกทราย นะบล็อกทรายเข้าทุกวันนี้จีนก็ยังหล่อแบบนี้อยู่
อืม
นะทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเราพูดเนี่ยนะว่า
ครับ
มันเป็นฝีมือช่างจีนต้นอยุธยานะ
ครับ
พระนี้คนบอกแท้แน่นอนไม่มีใครบอกพระองค์นี้เก๊
ครับ
อ่านะคือแท้แน่นอนนะแล้วก็จากพุทธศิลปะนะจากช่างหล่อจากเนื้อโลหะเนี่ยเป็นเป็นพระ สมัยอยุธยาทีนี้เกี่ยวพันกับวัดพนัญเชิงยังไงเกี่ยวพันกับใครซำปอกงคือใคร
นี่
อ่านี่ตรงนี้ประเด็นนี้ก่อน
อยากอยากจะรู้เหมือนกันว่าซัมปอกงคือใครถึงได้เอามาตั้งเป็นชื่อหลวงพ่อโตซัมปอกง
เออ นะครับว่าอย่างนั้นอ่าทีนี้เรามาดูชื่อ
อืม
ซัมปอกงฮั่วจินเซินหรือฮั่วกิมซิงเนี่ยซัมปอกงนั้นเป็นชื่อคน
ชื่อคนเนี่ยแล้วทำไมเขาเอามาแต่เอามาติดอ่า
มามาไว้ตรงนี้เออเหมือนอันนี้คือชื่อเออชื่อเรา
อ่า
คตินี้เป็นคติของคนจีน
ครับ
เรียกว่าคติฝ่ายพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมหายานคือคือจีน
ครับ
คนจีนเนี่ยเขามีความเอ่อเชื่อนะฮะว่าสร้างพระแทนตัว
อ๋อ
สร้างตัวเองเป็นพระ
ครับ
เหมือนกับเป็นจำลองให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ความอำนาจ
อืม
ความศรัทธานะเขามีศัพท์ภาษาจีนเรียกว่าหัวฝอ
อืม
หัวฝอหัวฝอเป็นจีนกลางฝอแปลว่าพระหัวฝอก็คือหมายว่าตัวเองเนี่ยเป็นนิรมานกายของพระนะถ้าพระเป็นพระที่บรรลุหรือพระชั้นสูงเนี่ย
ครับ
เอ่ออย่างในทิเบตเนี่ยอะไรก็คือเป็นหัวฝอคือตัวเองเป็นเหมือนกับเป็นพระอวโลกิเตศวรเป็นพระพุทธเจ้าที่มียังมีชีวิตบนโลกมนุษย์อะไรประมาณนั้น
ครับ
นะถ้าภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอั่วฮุกอั่วคืออั่ว
ฮะ
ฮุกก็คือพระอ้วเนี่ยคือเป็นตัวแทนตัวอ่าใช่ไหมเรื่องนี่คืออั่วฮุกอ่าอั่วฮุกก็คือของใครของซัมปอกงนะแต่ว่านี่พระแทนตัวของซัมปอกง
แทนตัว อ๋อครับ ครับ อืม จริงๆทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างพระแล้วก็เอาชื่อมาใส่ใน
ได้ได้หมดเลยพระพุทธเลิศล่าละพาลัย
อ๋อก็
พระพุทธที่อยู่ในวัดพระแก้วองค์ยืนองค์ซ้ายองค์ขวา
ต้องเป็นต้องเป็นคนที่สูงศักดิ์สูงส่ง
ต้องมีศักดิ์สูงมีอำนาจระดับเจ้าพญามหากษัตริย์เนี่ยส่วนใหญ่ประชาชนทั่วไปธรรมดาไม่นิยมบารมีอาจจะไม่ถึง
อ๋อ ประชาชนทั่วไป อ๋อ ครับ
นะแต่พวกที่ใหญ่ๆเลยเนี่ยเช่นถ้ากษัตริย์ฮ่องเต้จีนหรือพระที่ชั้นสูงของของของทิเบตของจีนเนี่ยเขาจะถือเป็นอย่างนั้นแทนตัวได้
ครับ อืม ครับ
นะแทนตัวได้
ถ้าอย่างนั้นซัมปกงนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเห็นไหม
เขาคือเขาคือใครครับ
อ่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยในบันทึกเขามีจารึกไว้ว่าประมาณต้นพุทธศักราช
ครับ
หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบนะมีกองเรือมหาสมบัติกองเรือของจีนเนี่ย
อืม ครับ
มาที่กรุงศรีอยุธยา
ฮะ
นะแม่ทัพเรือเนี่ยชื่อว่าเจิ้งเหอ
เจิ้งเหอ
เจิ้งเหอมีแม่ทัพเรือที่คุมกองเรือที่คนมาเป็นหมื่นเนี่ยในสมัยนั้น
อืม
ย้อนไปในหกร้อยปี
ครับ
นะเฮ้ยมากันสองหมื่นคน ชื่อเจิ้งเหอและเจิ้งเหอเกี่ยวพันยังไงกับซำปอกงเออ
อ่า
ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึง นะเราย้อนต้องไปที่เมืองจีนก่อนในเมื่อประมาณหกร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับในยุคสมัยของจักรพรรดิจูหยวนจาง
ครับ
จูหยวนจางเนี่ยเป็นปฐมฮ่องเต้นะของราชวงศ์หมิงนะแต่จูหยวนจางเนี่ยก็มีอำนาจมากก็ยกทัพไปตีที่ยูนนาน
อืม
นะยูนนานทางตอนใต้ของจีน
อืม ครับ
นะครับตอนนั้นก็ชนะ ก็ขวาดต้อนคนมาเนี่ยแล้วก็มีเด็กชายคนหนึ่งนะชื่อว่ามาซันเป่า
มาสันเป่า
แซ่มาชื่อซันเป่าอายุสิบขวบเป็นมุสลิม
ครับ อ่า
ก็เอาเด็กคนนี้เข้าไปอยู่ในวังแล้วก็ตอนเป็นขันที
ครับ
อ่าและให้เป็นเพื่อนกับ ลูกชายคือพระราชโอรสก็คือองค์ชายจูตี้นะองค์ชายจูตี้
อ๋อ ก็คือเอาเด็กคนนี้เข้าไปเป็นเพื่อนเล่นอ๋อ
นะ อ่าเป็นเพื่อนเลยก็คือเหมือนกับไปเป็นทาสเป็นเป็นทาสทาสบริวารรับใช้แหละ
ครับ อืม
เป็นเพื่อนกับองค์ชายจูตี้
ก็ โตมาด้วยกัน
พอโตมาด้วยกันปุ๊บองค์ชายจูตี้ เป็นจักรพรรดิ ฮ่องเต้องค์ต่อมานะ
อืมครับ
เป็นฮ่องเต้นะฮะก็เป็นฮ่องเต้รัชกาลที่สามของราชวงศ์หมิงนะเอ้านี่เป็นฮ่องเต้ไอเด็กชายมาซันเป่าเนี่ย
ครับ
ก็เป็นขุนพลก็ตัวใหญ่โตนี่โอ้โหก็ให้เป็น
อืม
แม่ทัพเป็นนักรบเป็นคนโอ้โหคู่ใจเลย
ก็ให้เป็นแม่ทัพเลย ถือว่าคนสนิท
คนสนิทเลย
อืม
นะคนสนิทเลย
ครับ
นะแล้วก็ท่านก็พระราชทานชื่อใหม่ จากหมาซันเป่าเนี่ยเป็นเจิ้งเหอ
อืม
อ่านั่นชื่อเดิมคือหมาซันเป่าเด็กนี้
ชื่อ มาสันเป่ามาเป็นจิ้งเหอ
จากเด็กน้อย เจิ้งมาเป็นเจิ้งเหอ
เจิ้งเหอ
เจิ้งเหอคือแม่ทัพเรือที่เอากองเรือจากจีนมาค้าขายทั่วโลกรวมถึงมากรุงศรีอยุธยาด้วยสองหน
อืมก็คือมาขายอยู่กับเรานี่เนี่ย
ใช่เห็นไหมว่าเริ่มเราเห็นว่าเจิ้งเหอกับซัมปอกงแล้ว
ครับ
นะไอ้ซัมปอกงเนี่ยไอ้หาแล้วมันจะเป็นยังไงวะซัมปอกงเว้ย
อ่า อ่าจากเจิ้นเหอ
จากเจิ้งเหอ
ทำไมถึงมาเป็นซัมปอกงใช่ไหม
มา มาซันเป่าซันเป่าเนี่ยซันเป่ากง
ครับ
คือภาษาที่เรียกเนี่ย
อ่า
ซันคือสาม
ครับ
นะซันเป่ากง
อ่า
กงก็คือกงกงนั่นแหละนึกออกไหม
อ่า ครับครับ
ซันเป่าก็เป็นขุนขุนขันทีไงอ่าเห็นไหมเด็กนี่คือขันทีเป็นแม่ทัพ
ครับ อืมได้คือกันที่
เคยนึกถึงดูหนังจีนไหม
อ่า
กงกง
อ๋อจะได้กงกงอ่ากงกงก็คือที่ถือพัดหานกยุงเดินต้อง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 อ่า
อ่ากงกงอ่า เออเดินนี่คนสนิทฮ่องเต้เนี่ยกงกงคือขันทีคนสนิท
นั่นแหละคือขันทีคนสนิทอ่า
เออก็คือซันปอกง
นั่นแหละ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยซันปอกงก็คือเจิ้งเหอคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
คนเดียวกับเด็กคนนี้แหละ
ก็คือเอาชื่อสองชื่อ
เปลี่ยนใหม่
มารวมกันมันก็เลยจะออกมาเป็นซัมปอกง
ซัมปอกงคือชื่อเดิม
อ๋อซัมปอกงชื่อเดิม
ชื่อเดิมเจิ้งเหอคือชื่อใหม่
อ๋อ
ทีนี้พอมาตรงนี้มาถึงอยุธยา
ครับ
คุมกองเรือมาออกทะเลมานะมาค้าขายไปทั่วเลย ในสมัยนั้นเนี่ยยุคอยุธยาตอนต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีราชโอรสนะของกษัตริย์อยุธยาพระอินราชา แต่พระอินราชาเนี่ย ก็ส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฮ่องเต้จีน
อ๋อ
อ่านะไปอยู่ฮ่องเต้จีน
ครับ
นะเออไปอยู่กับยงเล่อพระอินราชาก็ไปรู้จักกับเจิ้งเหอไหมรู้จัก <laughs> พอรู้จัก
ต้องรู้จักอยู่แล้วนะใกล้กันใกล้
รู้จักมันใกล้กันถูกว่ามันอันเดียวกัน
ใช่อ่า
นะ พอมาตอนหลังเนี่ย พอพระอินราชากลับมาสุดท้ายแล้วในประวัติศาสตร์ก็บันทึกว่าก็มีการเหลี่ยมแย่งชิงสมบัติกันหน่อย
อืม
กองเรือจีนเนี่ยมานะกดดันหมายถึงว่าเอากองทัพมาอยู่คูไม่คมคูหรอกหมายว่ากดดันว่าเอ้ยต้องเอาคนเนี้ยพระอินราชาเนี่ย
ครับ ขึ้นให้ได้
ขึ้นเพราะมากมีจีนหนุนหลังเนี่ยเออต้องมีจีนหนุนหลังไง
อืม ครับ ใช่
อันนี้ไอ้คนที่จะมาสู้ไอ้ห่ามึงมาแล้วก็สองหมื่นกูไงก็แพ้มึงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่เกิดประวัติศาสตร์ที่เขาเล่าท้ายสุดพระอินทราชาก็ขึ้นเป็นสมเด็จพระนครินทราธิราช
อืม
เป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะรัชกาลที่หก
ครับ ครับ
นะครับขึ้นครองราชย์เลยประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยประมาณช่วงนี้อยู่ช่วงนี้นะจำผิดมากใครฟังดูแล้วบอกเฮ้ยพศผิดอ๋ออย่าไปสนใจเอาช่วงๆนะ
เอาที่จำได้ก่อนเออ
นะเออนะไม่จำมากเดี๋ยวบ้า
อันเดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บความรู้ไปก่อนนะ
เออเอาให้เห็นให้เห็นก่อนให้เห็นความสัมพันธ์ก่อน
ครับ อ่า
จากมาซันเป่าเป็นเจิ้งเหอจากเจิ้งเหอแม่ทัพเรือแม่ทัพเรือมากรุงศรีอยุธยาแล้วกรุงศรีอยุธยาไปเกี่ยวพันกันและราชสำนักจีนยังไงเอาเพราะมีองค์ชายคนหนึ่งไปนี่ไปอยู่เมืองจีนแต่ว่าเสร็จแล้วกลับมากลับมาไอ้นี่แม่งเพื่อนกูนี่เป็นแม่ทัพไอ้เหี้ยมามันจะขึ้นครองราชย์กูต้องมากดดันเอาพวกกูขึ้นเป็นกษัตริย์
ครับ อ่า
อ่าใช่ไหม
ไม่ให้ก็ไม่ได้สิ
ไม่ได้ดิแม่งไม่ได้มีสามหมื่นลอยลำอยู่เป็น
มีสามหมื่นลอยลำอยู่ อ่านั่นน่ะสิใช่ไหม
เป็นวิทำไง
นะ ต้องต้องยอม
ฮะ ยอมไหม
<laughs> ต้องยอม
เออยอมไหม
นะ
อ่ะก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ทีนี้การค้าขายก็ค้าขายสำเภาจีนนู่นนี่มาจนนั้นเป็นยุคที่มั่งคั่งที่สุดเลย
อืม เจริญรุ่งเรืองเลย
รุ่งเรืองเลยเอาทีนี้ไอเรือสำเภาที่มาเนี่ย
ครับ
มาจอดตรงไหน ตรงวัดพนัญเชิงบางกระจะ
อ๋อสามแยก
สามแยกตรงนั้นเลย
อื ม
จอดหน้าวัดพนัญเชิงตรงนั้นนะเอ้าแล้วยังไงแล้วเกี่ยวพันซัมปอกงเกี่ยวพันหลวงพ่อโตยังไงตรงนั้น
ครับ อ่า นะตอนที่เจิ้งเหอมาหลวงพ่อโตมีอย่าง
มีแล้วไงก็ก่อนอยุธยายี่สิบหกปีที่ผมเล่าตอนต้นใช่ไหม
มี อ่าอ่าครับ
สร้างก่อนอยุธยายี่สิบหกปีเออแสดงหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ย
ครับ อืม มีมาแล้ว
ตั้งอยู่ก่อนแล้วก่อนกรุงศรีอยุธยาด้วยก่อนทุกคนเกิดหมดเลย
ครับ ครับ
ที่พูดเนี่ยตัวละครเนี่ยก่อนเกิดหมด
ก่อนหมดอ่า
เออนั่นนี้มันมายังไงอ่ะกลายว่าหลวงพ่อโตพนัญเชิงหลวงพ่อสัมปอกงมายังไง
นั่นสิ
เออเจิ้งเหอสร้างองค์นั้นหรือเปล่าก่อน ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะมีมาก่อนตั้งยี่สิบหก
เพราะมีมาก่อนเออแล้วไม่เมื่อก่อนไม่ได้เรียกสัมปอกง
อ่า ครับนั่นสิกำลังจะถามกำลังจะถามว่าสร้างมาก่อนที่เจิ้งเหอจะมาแล้วทำไมซัมปอกงมาอยู่ที่หลวงพ่อโตนี่
ก็เรียกหลวงพ่อโต เอออ่าคนสงสัยไหม
อ่า ครับ
อ่าอ่าว่าชื่อนี้มายังไง
ครับแล้วมายังไงครับ
เออก็คืออย่างนี้ยงเล่อเนี่ย
ครับ
มอบอำนาจอาญาสิทธิ์ให้กับเจิ้งเหอหรือซัมปอกง
อืม ครับ
เป็นผู้ถือดาบอาญาสิทธิ์
อืม
ประหารได้ทั้งหมดนะ
ครับมีตรามาเลย
แล้วก็ตา จักรพรรดิฮ่องเต้มาเป็นตัวแทนเลยมาเนี่ยเหมือนตัวแทนจักรพรรดิเลยมีอำนาจเต็มอำนาจในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเจิ้งเหอคือจักรพรรดิแห่งท้องทะเลด้วยซ้ำหมายถึงฮ่องเต้แห่งท้องทะเล
อืม ครับ อืม
รู้ไหม
คือ
ประหารได้หมดมีอำนาจยึดอะไรได้หมดตัดสินใจได้เลยท้องทะเลไม่ต้องไปรายงานฮ่องเต้ไม่ต้องโทรศัพท์ไปหรือไม่ต้องออนไลน์ไปบอกฮ่องเต้เพราะสมัยนั้นไม่มี
คือ ถ้าไปต้อง อ๋อ ครับ มีมีตายาสิทธิ์มาอันเดียวจบเลย
ไม่มีมึงถือตาอย่างนี้ไปอย่างเดียวอะใช่ไหม
อ๋อครับ
มึงจะยึดเมืองนี้ได้เลย <laughs> มึงจะทำอะไรได้เลยเพราะจะเอาเรือมากลับมาบอกได้ไหมรายงานโอ้
ครับฝ่าจะฝ่าจะไปมาตั้งแต่
กราบทูลฮ่องเต้ใช่ไหมไม่ทันและที่ผายไปมาทีแปดเดือน
ครับ อืม ก็ถืออามาเขาเรียกอะไรอาญาสิทธิ์
ตัดสินใจได้เลยอาญาสิทธิ์เป็นเหมือนจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนฮ่องเต้มากรุงศรีอยุธยา
อืม ครับ ครับ
คำถาม ประชาชนคนจีนที่มีอยู่แล้วเนี่ยเข้าเฝ้าไหมต้องมาคำต้องมาคำนับไหมลูกพี่มา
เอาต้องมาสิโอ้โหต้อง ต้องมายังไงก็ต้องมาโอ้โหถือว่าตัวแทนกษัตริย์
ลูกพี่ ตัวแทนฮ่องเต้มาลูกพี่มามึงไม่มาได้ยังไง
อ่าตัวแทนฮ่องเต้มาครับ อ่า
อบอุ่นใจ
ครับ
ถูกไหมลูกพี่มาเนี่ย
ดีใจเนาะบางทีก็ต้องไป
ก็ต้องไป คำนับ
อืม
คุกเข่าคำนับไปกราบไหว้ไปต้อนรับที่วัดพนัญเชิง
อืมที่เขาบอกอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
เออแบบนั้นนั้นก็
อะไรเงี้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็จะชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์
ครับ
บุคคล กับสถานที่
อืม
กับพระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ครับ
ใช่ไหมเริ่มเห็นไหมว่าเฮ้ยเขาไปไหว้อะไรไปกราบไหว้ ซัมปอกงไปรับซัมปอกงไปคำนับซัมปอกง
อ๋อนึกออกละ
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษ
อ่า
ที่ยิ่งใหญ่ของคนจีน
ครับ อืม
มาภายหลังเนี่ยทุกจุดจีนเราจึงเห็นว่า คนจีนจะต้องบรรพบุรุษต้องสั่งไว้เลยปู่ย่าตาอากงอาม่าอาอีทั้งหลายแหล่สั่งไว้ว่า
ต้องไหว้บรรพบุรุษ
เฮ้ยตรุษจีนหรือต้องไปไหว้ซัมปอกงนะ
อ่า
เออค้าขายดีนะเฮงๆนะ
ครับ
เออฮุกโจ๊ปอห่อนะหรือต้องไปไหว้นะทุกปีนะ
อืม
รำลึกถึงบรรพบุรุษนะ
ครับ
เออบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนนะที่นี่ไหว้ไปไหว้มาวันดีคืนดี เรียกเป็นหลวงพ่อโตซัมปอกงเลยพระองค์ใหญ่ <laughs> โตซัมปอกง
พระองค์ใหญ่ อ๋อเห็นพระองค์ใหญ่เขาเรียกหลวงพ่อโตเออเอาโตก่อนเลย
หลวงพ่อโต เออ พอโตก็ซัมปอกงเชื่อมเข้าไปกลายเป็นหลวงพ่อโต
เชื่อมเข้าไป ซัมปอก
ซัมปอกง
ใช่
ทีนี้ชื่อเนี้ย มาจากยุคสมัยไหน
AYOTHAYA Media International.